คลิปนี้จะทำเว็บ เอ อาร์ ให้ดู ใครอยากข้ามไปดูเนื้อหาช่วงไหนก็ไปดูตรงใต้คลิปได้เลยนะครับ จะแบ่งไว้เป็นช่วงๆไว้ให้แล้วนะ ที่ผมเลือกทำ เอ อาร์ รูปแบบเว็บเยอะกว่าแบบแอปเนี่ย สาเหตุเพราะว่างานส่วนใหญ่ของผมมันจะเป็นงานพวกงานอีเวนต์ งานจัดกิจกรรม แล้วคนเล่นเยอะไง แล้วถ้าเราเขียนเป็นแอป มันจะต้องดาวน์โหลด มันจะเสียเวลาดาวน์โหลดด้วย ต้องติดตั้งแอปด้วย บางงานคนเข้าชมเยอะ บางทียังติดตั้งแอปไม่เสร็จเลย กลุ่มใหม่ก็เข้ามาแล้ว แล้วกลุ่มเดิมมันก็โดนเบียดออกไปจากโซนที่มันจะส่องได้ไง สุดท้ายก็เลยไม่ได้เล่น หรือหลายคนก็ไม่อยากโหลดแอปเข้าเครื่อง ดังนั้นเนี่ยทำเป็นแบบเว็บง่ายกว่า ส่องปุ๊บติดเลย ไม่ต้องติดตั้ง ไม่เสียเวลา และมันเปิดใน Android หรือ iOS ได้เลยนะครับ จริงๆ คอมมันก็เปิดได้ด้วยแหละ ไม่ต้องมานั่งทำเป็นแอปแยกด้วย แบบ Android แอปหนึ่ง iOS แอปหนึ่ง ทำเป็นเว็บสะดวกกว่า และการทำเว็บ เอ อาร์ เนี่ยมันใช้ความรู้หลายด้านเลย ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะ ไม่งั้นมันจะยาวมากเลยคลิปนี้ ส่วนความรู้เรื่องต่างๆเนี่ยหากมีเวลาเดี๋ยวผมทำแยกเป็นคลิปๆไว้ให้อีกทีนะครับ ส่วนเรื่องการเขียนเราต้องจำลองเครื่องเป็น localhost ก่อนนะ ในส่วนนี้เพื่อนๆอาจต้องดูว่าเพื่อนๆเขียนเว็บภาษาอะไรบ้างนะครับ อะไรที่เหมาะสมกับที่เพื่อนๆเขียนหรือชอบนะ หรือแบบง่ายๆเลยก็ใช้เป็น extension ของ Google Chrome ก็ได้นะครับ เช่น Web Server for Chrome อะไรพวกนี้ใช้ได้ เริ่มต้นลงมาเตรียมของกันก่อน ผมเตรียมรูปเอาไว้ สาม รูปเอาไว้ทำเป็น marker นะ เก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์ target ตัว marker นี้นะครับมันเป็นตัวที่เวลาเราส่องแล้วมันจะขึ้นตัวภาพ สาม มิติขึ้นมานั่นแหละ แล้วก็ผมเตรียมตัวโมเดลไว้ด้วยอยู่ในโฟลเดอร์โมเดลนะครับ เตรียมไว้ สาม อัน นามสกุลเป็น .glb นะครับ พอเราเตรียมไว้แล้วเนี่ย เราจะทำให้ตัวโปรแกรมของเรามันรู้จักว่าภาพอะไรที่มันสามารถส่องได้นะครับ เราก็เข้ามาที่ลิงก์นี้ ดูตรงรายละเอียดใต้คลิปนะครับ จะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เสร็จแล้วเราก็ทำการลากรูป สาม รูปที่เราเตรียมไว้แบบนี้คลุมเลย แล้วก็ลากออกมา ใส่เข้ามาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม start รอแป๊บเดียว เมื่อมันแปลงเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ตรงด้านล่างนะ กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลย เสร็จแล้วเราก็เซฟตัวไฟล์ .mind เนี่ย เก็บเอาไว้นะครับ ของผมเซฟเอาไว้ที่โฟลเดอร์ target นะ กดเซฟ ตอนนี้ก็โอเค เราเตรียมไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเขียนเว็บกันนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยผมคลิกขวาก่อน แล้วผมก็เลือกที่ new text document ผมจะเขียน index dot html ก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆ เนี่ยเพื่อนๆ สามารถใช้ Notepad ในการเขียนได้นะครับ หรือหากเพื่อนๆ มี Visual Studio Code ก็ใช้ Visual Studio Code ในการช่วยเขียนได้นะครับ ใครไม่มีก็ไปโหลดได้นะฟรี โอเค อันนี้ของผมก็ใช้ Visual Studio Code ในการเขียนนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยผมจะให้มาดูที่เว็บไซต์ตัวอย่างก่อน นี่คือเว็บไซต์ตัวอย่างที่เป็นตัวเว็บ เอ อาร์ นะครับเขาจะมีตัวสคริปต์ตัวอย่างมาให้ ซึ่งสคริปต์ตัวอย่างของเขาเนี่ยก็คือ สอง ภาพนี้แล้วมันจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมสีฟ้าปกติ เราจะเอาสคริปต์ของเขาเนี่ยมาแก้ เพราะว่าเราไม่อยากที่จะนั่งพิมพ์ใหม่ทั้งหมดนะครับ โอเค เรากดตรงนี้ได้ Copy สคริปต์ทั้งหมดปุ๊บแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาลบเอามาแก้ดู เรากลับมาที่ตัวสคริปต์แปะปึ๊บแบบนี้นะครับ Style Body Margin ศูนย์ กว้าง หนึ่งร้อย Height หนึ่งร้อย ของเขาใส่ในคอนเทนเนอร์จริงๆ เราใส่ในตัว body เลยก็น่าจะได้นะ ใส่ใน body เลยก็ได้แบบนี้นะครับ จึ๊บ อ่า เรียบร้อย เพราะว่าผมขี้เกียจใช้คอนเทนเนอร์ เสร็จแล้วก็ control ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้ อ่า แบบนี้นะครับ ของผมก็จะให้เป็น overflow สิ่งที่เกินตัว body ขึ้นมาก็ให้มัน hidden หายไปนะครับ position เป็น relative กว้าง ร้อย อ่า จริงๆ ใช้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ มีค่าพอๆกัน ปึ๊บ แบบนี้ได้เหมือนกัน หรือเราใช้เป็นแบบเดิมก็ได้นะครับ margin คือการเว้นเว้นช่องว่างนะครับ เราใช้เป็นศูนย์เลย คือเราไม่เว้นช่องว่างนะครับ โอเค ส่วนด้านล่าง ลบออกไปก่อน ยังไม่ดู ต่อมาสคริปต์โอ้โห ยาวเลยนะครับ โอ้ ยาวเลย สคริปต์เป็นโมดูลด้วย ยาว ลบออกไปก่อน ผมอยากจะเขียนสคริปต์แยกออกมาเป็นอีกหนึ่งไฟล์นะครับ ไม่ได้อยากให้มันรวมกันอ่ะ ดังนั้นผมก็ลบออกมา เพราะไม่ได้อยากให้มันอยู่ในหน้าเดียวกัน ปั๊บ แบบนี้ สคริปต์ของผมก็จะเป็น src เท่ากับ main จุด js เดี๋ยวผมจะเขียนสคริปต์แยกออกมาเป็น main จุด js นะครับ มันจะได้ไม่ต้องมาอัดแน่นกันอยู่ที่ไฟล์เดียว ต่อมาด้านบนเขา import อะไรมาบ้าง ตัว meta name นะครับ ตามปกติเราเขียนเว็บมันก็จะใส่ meta name ประมาณนี้อยู่แล้ว ก็คือให้มันกว้างเท่ากับตัว device ด้านกว้างนะครับ scale หนึ่ง ถูกต้อง ในส่วนของบรรทัดนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้ตัว unpkg dot com เนี่ยในการดาวน์โหลด import ดีกว่า ใช้ช่วยในการ import script JavaScript เข้ามาในตัวสคริปต์ของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของสคริปต์ import map ตรงนี้คือเราจะทำการ import สคริปต์ต่างๆ มาใช้ ในส่วนของบรรทัดนี้นะครับ คือเรา import สคริปต์ของ tree dot js tree module dot js ตัว tree module dot js มันเป็นสคริปต์ที่ใช้ในการจัดการโมเดลสามมิติ ในการจัดการพวกภาพสามมิติต่างๆ เนี่ย เราใช้ในส่วนนี้นะครับ แล้วเราก็ import ในส่วนของ add-on มันเข้ามาด้วย แล้วเราก็ import ในส่วนของ myAR เข้ามาด้วย myAR ก็ชื่อตามที่เราเข้าใจได้เลยนะครับ ก็คือมันเป็นตัวจัดการ เอ อาร์ ของเรานะครับ ก็เนี่ยเท่านี้เรา copy มาใส่ได้เลย แต่ว่ามันไม่ครบ เพราะจากในตัวอย่างมันไม่ได้ดาวน์โหลดตัวภาพสามมิติเข้ามา มันเป็นใช้วิธีสร้างสี่เหลี่ยมสามมิติสีฟ้าเข้ามาแทนนะครับ เราต้องการที่จะใช้เป็นวิธีการดาวน์โหลดเข้ามา ดังนั้นเรา Copy บรรทัดนี้เข้ามาเพิ่ม อีกอันหนึ่งเพื่อให้มันสะดวกต่อการใช้งาน ขอตั้งชื่อก่อน อันนี้ผมจะให้ชื่อว่าเป็น จี แอล ที เอฟ loader แล้วก็ตรงด้านหลังนะครับ ตรงนี้เราใส่พิมพ์เพิ่มเข้าไปนะ ก็จะเป็น เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือในส่วนของหน้า index นะครับ ก็ Ctrl S save ได้เลย ต่อมาเดี๋ยวผมจะสร้างตัว main dot js นะครับ เพื่อใช้ในการเขียน JavaScript นะครับ เราสามารถสร้างโดยการคลิกขวา แล้วก็กด new file พิมพ์ main dot js แบบนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆใช้ Notepad เราก็ใช้วิธีการสร้างคล้ายๆ ตอนที่เราทำ index dot html อะทำได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขอมาดูก่อนว่า ตัวสคริปต์ของเขาเนี่ยมีอะไรที่เราสามารถ Copy เอามาใช้ได้บ้างนะครับ โดยที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี import ตรงนี้ import tree ตรงนี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ my เอ อาร์ tree นี้ใช้ได้ copy มาเลย แล้วก็เอามาใส่ของเรา แบบนี้ แต่ว่าของเขายัง import มาไม่หมด เพราะว่าของเรามันจะมีในส่วนของ T F loader นะครับ copy ของเราจะมี G L T F loader ก็ G L T F แล้วก็ loader L O A D E R แบบนี้นะครับ แล้วก็ชื่อตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นวิธี copy มาในส่วนของตรงนี้ได้ที่เราทำการ import เข้าไปแล้ว นี้ copy เอามาใส่แบบนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของสคริปต์ในการโหลด G L T F เหมือนเดิมขอเข้าไปหาก่อน อันนี้เขาไม่มีการโหลดตัวสามมิติเข้ามาใส่ ในส่วนของตัวอย่างการทำ face นะครับ มีการโหลดโหลดสามมิติเข้ามาไหม ไม่ได้โหลด โอเค อีกอันหนึ่ง อีกอันเหมือนจะไม่มี โอเค พิมพ์เอง สร้างตัวในส่วนของโหลด G L T F ขึ้นมาก่อน G L T F นะครับ เท่ากับ path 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 แบบนี้ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ ให้มันมองดูเหมือนเป็นรูปลูกศรน่ะ แบบนี้ เรียบร้อย เราจะมาทำ return การ return ค่ากลับมา ที่ว่าพิมพ์แยกออกมาเนี่ย เพราะว่าเราจะต้องมีการโหลดโมเดลถึง สาม ตัวนะครับ ก็เลยอยากให้ สาม ตัวเรียกใช้อันเดียวกัน จะได้ไม่ต้องมาพิมพ์แยกกันนะครับ new promise เป็นการส่งค่าตัวแปรกลับไปโดยรอให้มันเสร็จก่อนนะครับ reject กลับไปเหมือนเดิม เราพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่าให้มันดูเหมือนเป็นลูกศร ปิดด้วยเดี๋ยวมัน error แล้วก็เหมือนเดิมเราสร้างขึ้นมาอีกสักหนึ่งตัว ตัวนี้เป็น loader นะครับ เท่ากับ new G L T F loader แบบนี้ แล้วก็เราจะให้ loader ตัวนี้เป็นตัวโหลด สิ่งที่มันจะต้องโหลดก็คือ path ก็คือมันจะเอาที่อยู่มาว่าให้ไปโหลดที่ไหนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ G L T F อันนี้เหมือนเดิมพิมพ์ให้มันเหมือนกับเป็นลูกศรนะครับ แล้วก็แบบนี้ เราก็อย่าลืมข้างล่างปิดเหมือนกัน แล้วก็ส่ง re ชึบแล้วก็เอา G L T F ใส่เข้าไป G L T F แบบนี้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งที่เราเดี๋ยวจะไว้ใช้ในการโหลดของต่างๆเข้ามานะครับ เริ่มต้นเราพิมพ์ document dot add event listener ใส่ตัวโอเคที่มันขึ้นมาถูกต้อง เสร็จแล้วก็ลูกน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็เครื่องหมายพิมพ์มันให้มันคล้ายๆลูกศรแบบนี้ อ่า แล้วก็เปิดปิดเหมือนเดิมเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ปิดตรงนี้ อ่า เมื่อทำการโหลดในส่วนของคอนเทนต์นะครับ เราก็จะมาทำพิมพ์สคริปต์กัน เมื่อเริ่มนะครับ เมื่อ start เอ เอส อ่า โอเค ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ เปิดปิดแบบนี้นะครับ เมื่อเริ่มขอสร้างตัวขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นใช้เป็นตัวแปรที่เป็นตัวควบคุมตัว เอ อาร์ ของเราอะทันทีที่เราเห็น my my เอ อาร์ ทรี อ่ะ มันจะเป็นตัวควบคุมตัว เอ อาร์ นะครับ new แล้วก็ชื่อ class my เอ อาร์ ทรี แบบนี้ แล้วก็เปิดปิด แล้วก็อย่าลืมปิดตรงนี้ด้วย แล้วก็ container นะครับ แล้วก็ document dot body ที่เอาไว้ใส่นะ เสร็จแล้วก็เป็น image target src คือตัวรูปตัวไฟล์ .mind ของเราอะมันเก็บเอาไว้ที่ไหนนะครับ ไฟล์ .mind ของเราเก็บไว้ที่ กลับมาดูในส่วนนี้ อยู่ในโฟลเดอร์ target นะครับ แล้วก็ชื่อเป็น target dot mind copy มาได้เลย แล้วก็เอามาใส่ แบบนี้ของเราเก็บเอาไว้ที่ target มี s แล้วก็อย่างนี้นะครับ ต่อมาจำนวนนะครับตัว เอ อาร์ ของเรามันมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่กี่อันนะครับจำนวนเรามี สาม อัน แบบนี้ โอเค แล้วก็ ต่อมานะครับ ยังอยู่ในส่วนของ start นะ เราสร้างมาอีก สาม ตัวเลยงานนี้ ชื่อตัวแรกนะครับ ชื่อ render แล้วก็ scene นะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการใส่แสดงผล แล้วก็ camera โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ my เอ อาร์ ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อมาเราจะมาสร้างตัวแสงนะครับ พอเราจะใส่ตัว สาม มิติเข้ามาเนี่ย ถ้ามันไม่มีแสงเลยมันจะมองไม่เห็น ก็สร้างแสงมา L I G H T light เท่ากับ new three T H ถ้าเราเห็นคำว่า tree แบบเนี้ย คือมันเป็นตัวที่ใช้ในการควบคุมในส่วนของสามมิตินะครับ แสงของมันจะมีอยู่หลายแบบ ผมเลือกใช้เป็นแสงแบบนี้ มันจะเป็นแสงที่สะท้อนอยู่ คือทุกอย่างมันจะมันจะสามารถมองเห็นได้อะเออ แต่ข้อเสียคือมันจะไม่ค่อยมีเงานะครับ แล้วก็แสงสีขาวไปให้หมดเลยก็ได้ศูนย์คูณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สีขาวนะครับศูนย์คูณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สีขาว แล้วก็ความเข้มของแสงเอาสักหนึ่งไปเลยหนึ่งคือเต็มนะครับหนึ่งคือเต็มเต็มที่อ่ะ เสร็จแล้วก็ให้ตัว scene dot add scene คือที่แสดงผลนะ ใส่แสงเข้ามาในส่วนของจอที่แสดงผลเข้าไปด้วยนะครับ แบบนี้ อ่ะ เรียบร้อย เราใส่แสงเข้ามาแล้ว ต่อมาเราจะทำการสร้างโมเดลสามมิติกัน โมเดลสามมิติของผมก็จะมีขนมปังนะครับ bread ขนมปังเท่ากับ รอนิดนึง รออะไร รอโหลด <laughs> โหลด จี แอล ที เอฟ ของเรานั่นเอง เสร็จแล้วเราอย่าลืมใส่ path ให้มันด้วยนะครับ path คือ dot model แล้วก็เราอยู่ในโฟลเดอร์โมเดลแล้วก็ชื่อนี้ copy เข้ามาเลย ใส่เข้ามาแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของโมเดลสามมิติของขนมปังใส่เข้ามา แต่เดี๋ยวเราจะมาทำการเซตตัว scene ของขนมปังนิดนึงนะครับ คือเซตขนาดของมันนั่นแหละ ก็ bread dot scene dot scale แบบนี้ แล้วก็เซตนะครับทำการตั้งค่าให้มันก็ x y z นะครับ ก็เป็นขนาดหนึ่งก็คือเต็มขนาดปกติ ต่อมาเราทำการ bread dot screen จริงๆ มันคือ scene อะชอบเรียก screen ถ้าพูดผิดก็ขออภัย แล้วก็ position นะครับ คือตำแหน่ง dot set ถ้าเราวางไว้ที่ ศูนย์ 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 เลยอ่ะ บางทีเวลาเราส่องปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงโมเดล ตรงกลางโมเดลแบบจมโมเดลอ่ะ ดังนั้นเราก็เอาสักลบ ศูนย์จุดห้า นะครับ มันจะลอยขึ้นมาเหนือ เหนือตัว marker ของเรานิดนึง แบบนี้ เรียบร้อยแล้วในส่วนของขนมปังทำเหมือนเดิมทั้งครัวซองกับพุดดิ้งนะครับ Copy มา แล้วก็ครัวซอง อืม ต่อมาเราจะทำการทำตัว Anchor นะครับ คือเราจะเอาตัวโมเดลที่เราโหลดเข้ามาใส่เข้าไปในส่วนของตัว เอ อาร์ และ อ่า อันนี้คือเราโหลดโมเดลมานะ แต่ยังไม่ได้ใส่เข้าไปใน เอ อาร์ นะ ดังนั้นเราจะต้องมาใส่เข้าไปใน เอ อาร์ อีกรอบนึง โอเค ใส่ขนมปัง ก๊อปชื่อมาเลยขี้เกียจพิมพ์ แบบนี้นะครับ แล้วก็ Anchor บางทีผมจะออกเสียงไม่อันช่อ ก็ภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็ออกเสียงไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่ <laughs> นั่น Anchor แหละนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เท่ากับ my ar three dot add แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ อันแรกนะครับ เราก็พิมพ์ศูนย์นะ อันแรกเราใส่เข้าไปที่ตำแหน่งศูนย์นะครับ อันที่สองเราจะใส่เข้าไปที่ตำแหน่งหนึ่งนะ ปึ๊บ ใส่เข้าไป dot group dot add แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวซีนของตัวขนมปังเข้ามานะครับ อย่างนี้ ปึ๊บ copy ใส่ตัวซีนขนมปังเข้ามา ตอนนี้เนี่ยเราก็ใส่ในส่วนของขนมปังเข้ากับตัว เอ อาร์ แล้วนะ เราก็จะเหลือในส่วนของครัวซองกับพุดดิ้งนะครับ copy แบบนี้มาเลยก็ได้ เสร็จแล้วเราก็แก้จากศูนย์เป็นหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างก็เป็นสองนะ เสร็จแล้วก็ในส่วนของครัวซองก็ copy ครัวซองมา ตรงไหนเห็นเป็นขนมปังเราใส่ครัวซองเข้าไปแทน ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของพุดดิ้งนะครับ เหมือนกัน ตัวสามมิติของผมก็จะมีขนมปัง ครัวซองกับพุดดิ้งนะ ก็สามตัว ปึ๊บ แบบนี้ เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่เข้าไปในส่วนของ เอ อาร์ ทั้งสามตัวแล้วนะครับ ต่อมาเราก็สั่ง raw dot my ar three dot start แบบนี้ เราก็สั่ง render นะครับ render dot set animation loop วงเล็บเปิด แล้วก็อย่าลืมวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พิมพ์ให้มันเหมือนกับเป็นลูกศรน่ะ แล้วก็อย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ขออนุญาตใส่อันนี้ semicolon ปิด แล้วก็ Render dot render แล้วก็ใส่หน้าซีนเข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ตัวกล้องเข้ามาด้วย Camera แบบนี้นะครับ เรามาดูตรงข้างล่างกัน ตรงนี้ใส่แล้วนะครับ แล้วก็เราเว้นว่างไว้ซะเยอะเลย ชึบชึบชึบอ่า เสร็จแล้วเราก็มาใส่ start ตรงนี้ st start ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามันมี error อยู่หนึ่งจุด เนี่ยของผมมันจะมีแจ้งใน error อยู่หนึ่งจุดนะครับ ก็ เห็นว่ามัน mark ไว้ให้ว่าตรงนี้ มันมีจุด ดังนั้นเราเอาจุดมันออกนะครับ โอเค มันขึ้นมาเป็นสีเรียบร้อยแล้ว ก็ทั้งหมดก็เซฟ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันในส่วนของตัวหน้าเว็บกัน ตอนนี้ในหน้าเว็บนะครับ ผมก็เข้ามาที่แบบ localhost นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเขียนเว็บ เอ อาร์ นะครับ เราสามารถใช้กับโมเดลที่ทำเป็นแอนิเมชันไปแล้วได้ด้วยนะ หรือจะตกแต่งแสงใหม่ให้มันสวยขึ้นก็ได้ สนใจหรือสงสัยอะไรก็ติดต่อ เจ ดี โปรเจกต์ ดอท คอม ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย